เมื่อวานนี้สถานการณ์ไม่ได้มีอะไรรุนแรงมากมียิงก่อกวนช่วงประมาณสักทุ่มเศษๆที่ เราได้ยินเสียงแถวแถวช่องอันม้านะครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเมื่อวานนี้ทางฝั่งกัมพูชาเองเนี่ยเขามีเรื่องของ การนำทูตจากประเทศต่างๆเข้าไปเยี่ยมชมดูบริเวณจุดเกิดเหตุด้วยหรือเปล่าก็เลยทำให้เมื่อวานนี้ไม่ได้มีอะไรเป็นหลักเหมือนกับ
ค่ะ
สองวันก่อนรวมไปถึงเมื่อคืนเมื่อวานนี้ที่มีที่ภูมะเขือกับช่องอันม้านะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าเมื่อวานนี้เสียงยิงก่อกวนน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
ช่วงเวลา สิบเก้าจุดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง นะ ช่วงนี้กำลังยิงกันอยู่บนภูมะเขือ นะครับ เสียงปืนเล็กดังลั่นอยู่
เนี่ยเราก็ ไม่มีอะไรก็เก็บหลักฐานให้หมด
ค่ะ
เนาะเพราะว่า กลางวันไม่ค่อยทำสังเกตไหมกลางวันไม่ทำ จะชอบทำกลางคืน ที่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ประสานขอภาพถ่ายดาวเทียมไปตรงไหนมันมีแสงไฟวาบขึ้นมาวาบขึ้นมาก็เดี๋ยวส่งเป็นหลักฐานไป
ค่ะ
นะครับมีอะไรก็ จะฟ้องใครฟ้องไป เราเก็บหลักฐานให้หมดแล้วก็ยื่นให้เขาทีเดียวเลยเดี๋ยวว่ากันด้วยเรื่องที่จะไป ศาลอาญาโลกด้วย
ค่ะ
นะ สถานการณ์ตอนนี้คุณผู้ชมยังมีความเปราะบางอยู่นะครับเห็นไหมว่าเมื่อคืนยังมียิงก่อกวนช่วง สิบเก้านาฬิกาหนึ่งนาทีอยู่เลย ดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนติดตามสถานการณ์ข่าวสารต่างๆอย่างใกล้ชิดเดี๋ยวถ้าเกิดเขาเคลียร์พื้นที่ เซฟหมดแล้วเขาก็อนุญาตให้กลับบ้านได้แน่นอนเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยของที่มันยิงมาบางส่วนมันก็ทำงานไปแล้วระเบิดอะลูกกระสุนปืนใหญ่อะไรมันก็แตกไปแล้วแต่มีบางส่วนก็ต้องยอมรับว่ามันตกมามันอาจจะยังไม่ระเบิดก็ได้ เดี๋ยวรอให้เจ้าหน้าที่โดยเฉพาะ อี โอ ดี เขาเข้าไปดูแต่ละพื้นที่ตอนนี้ ทหารก็ดีร่วมกับตำรวจก็ดีเขาช่วยกันอย่างเต็มที่อยู่แล้วไปตรวจสอบ ละแวกบ้านให้ท่านว่ามันปลอดภัยที่สุดหรือยัง มีพ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้านที่บ้านกรวดบุรีรัมย์ขอเสี่ยงภัยกลับไปเปิดทำการค้าขายแล้วก็กลับบ้านตัวเองเพราะเป็นห่วงบ้านก็เป็นห่วงเป็นห่วงสัตว์เลี้ยงที่บ้านก็เป็นห่วงเพราะทิ้งมาร่วมสัปดาห์แล้ว ชาวบ้านบอกกังวลก็กังวลแล้วก็ในใจไม่ไว้ใจทางฝั่งโน้นว่าจะหยุดยิงจริงๆ ถ้ามีสถานการณ์ปะทะอีกก็อยู่ในสภาพสวมรองเท้าผ้าใบเตรียมวิ่งเหมือนกันคือพร้อมอพยพเต็มที่ เบื้องต้นชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านลงพื้นที่สำรวจจำนวนชาวบ้านทั้งที่อาศัยอยู่ค้างเก่า คือไม่ได้ออกนอกพื้นที่แล้วคนที่ออกไปก่อนหน้านี้แล้วก็กลับมา รายงานให้ทั้งอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับทราบนะครับเช่นเดียวกับกลุ่มชาวนาที่สุรินทร์อันนี้ก็รายจ่ายมารอรายได้ไม่มีก็ทนไม่ไหวก็ต้องหารายได้เพิ่มก็ยอมเสี่ยง
ค่ะ
เอาปุ๋ยยาไปฉีดพ่นนาข้าวเร่งการเจริญเติบโตของต้นข้าวให้ได้ผลผลิตตามฤดูกาล เพราะ เมื่อวานนี้ในบริเวณพื้นที่นาของเขาไม่มีการยิงปะทะไม่มีเสียงอะไรดังนั้นก็รู้สึกว่าน่าจะปลอดภัยพอสมควรก็กลับกันไปทำให้เร็วที่สุดแต่ถ้ามีสถานการณ์อะไรก็ไม่ไว้วางใจ แล้วถามว่าเชื่อไหมว่าเขาจะหยุดยิงเขาบอกลึกๆก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกอืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ